ตอนแรกก็จะให้สัมภาษณ์ตอนเดินออกมาบอกว่าพี่คะเออตาหนูเลอะไหมคะ <laughs> ร้องไห้เฉยเลยอ่ะเป็นคน sensitive มากนะคะ แล้วก็ ได้ดูตั้งแต่ภาคแรกแล้วชอบชอบ เขาเล่นกันน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วก็ ภาคนี้ก็บทดีบทดีเดียวล่ะคิดว่าเหมือนจริงๆแล้ว ถ้าถึงแม้ว่าเป็นเอาผู้ชายมาเล่นอะไรเงี้ยโรสว่ามันก็ยังน่ารักอยู่แบบว่า มันมันมีเรื่องราวแล้วมันมันเป็นเรื่องที่สอนได้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงด้วยอะค่ะว่าแบบ เออในในชีวิตมัน มันอาจจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้แล้ว เราดูตัวละครแล้วเราคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเราอยากจะทำยังไงอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบจำลองสถานการณ์ที่ที่มันไม่ได้เวอร์เกินไปที่มันแบบ เราเราได้พบเห็นในชีวิตประจำวันด้วยอะค่ะชอบตัวไหนเป็นพิเศษ ชอบ ชอบพายพายเขาเล่นน่ารักอ่ะเขาเล่นแบบงองแงงอะไรเงี้ยเวลาเขาแบบอ้อนเวลาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบเขาเขาเล่นดีอะค่ะดูเขาแบบดูเขาอินดูดูดูแล้วเชื่อว่าเขาแบบเออเออเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเวลาตอนเขาเจอตอนตอนเขารักกันน่ะมันน่ารักมากเลยมันดูแบบเวลาเขาเล่นกันอะไรเงี้ยดูแบบ มีเขินมีอะไรเงี้ยเออน่ารักแต่เวลาเขาทะเลาะกันไม่ชอบอะเป็นเป็นเด็กแบบ เป็นเด็กไม่ชอบให้พ่อแม่ทะเลาะกัน <laughs> พอเห็นเขาทะเลาะกันเรารู้สึกแบบ เอ่อเวลาที่ทะเลาะกันมันควรจะ เราควรต้องต้องใช้อารมณ์ให้น้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วไม่ไม่แบบการพูด การการการพูดการจากันอะไรเงี้ยเวลาคนที่ทะเลาะกันไม่ควรจะพูดเสียงดังเพราะว่าโรสว่ามันจะยิ่งทำให้อารมณ์ขึ้นแล้วก็เนี่ยเห็นได้จากเรื่องนี้แหละแล้วก็ ชอบอะชอบชอบ Yes or No สองนะคะ เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่โรสคิดว่า เสียตังค์มาดูได้นะมันมันบทมันดีจริงๆแล้วก็ดูเข้าใจง่ายดูรู้เรื่องไม่ต้องซับซ้อนว่าแบบว่าเฮ้ยตอนนี้นางเอกคิดอะไรเออพระเอกคิดอะไรเลยคือแบบเราดูแล้วเราเข้าใจได้เลยแล้ว ร้องไห้ทำไมเนี่ย
แพงว่ามันเป็นหนังที่น่ารักมากค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบหนังโรแมนติกก็ต้องมาดูกันสำหรับเรื่องนี้นะคะแนะนำให้มาดูกันค่ะสำหรับแพงอ่ามันจะเป็นในเรื่องของไม่ได้ซึมค่ะแต่มันเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่าว่าวัดใจแล้วก็พิสูจน์กันว่าคนสองคนห่างกันนี้จะทำให้แบบใจหวั่นไหวได้ไหมแพงว่าเรื่องนี้ต้องมาดูกันหลายๆคนนะอ๋อแพงอะคะแพงเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบ คลาสสิกอะค่ะก็คือต้องเป็นคนที่แบบมาก่อนอยู่แล้วนี่แพงก็ต้องเชียร์น้องพายนิดนึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆชอบทุกคนนะคะจริงๆก็อย่างน้องที่เล่นเป็นน้องแยมแพงว่าน่ารักมากค่ะเรื่องนี้น้องเขาธรรมชาติมากชอบแล้วก็ตีเองก็น่ารักค่ะแล้วก็น้องอีกคนนึงนางเอกก็น่ารักเหมือนกันน่ารักทุกคนเลยค่ะเรื่องนี้เอ่อจริงๆแพงเข้าใจมานานมากเพราะว่าการการความรักมันไม่ได้แบ่งเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพงว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามอย่างอย่างหนังเรื่องนี้ก็ทำให้ความรักออกแบบเป็นแบบในรูปของความสวยงามแพงว่ามันเป็นอะไรที่ โรแมนติกมากกว่าค่ะแพงชอบเรื่องความรักอยู่แล้วค่ะใครที่ชอบหนังโรแมนติกแล้วก็ มีแฟนเป็นผู้หญิงผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยแพงว่ามาดูเรื่องนี้ค่ะทุกคนอินแน่นอนเรื่องนี้น่ารักมากแล้วก็โรแมนติกมากๆค่ะ
รู้สึกว่ามันโรแมนติกมากขึ้นแล้วมีเรื่องราวแบบว่า เอ่อให้เรารู้สึกมันซึ้งอะค่ะบางบางบางซีนนี่เรารู้สึกว่าแบบ เออจริง ๆ แล้วความรักมันก็ มันก็แค่นี้มันแค่ง่ายนิดเดียวว่ารักก็คือรักอะค่ะ จริงๆเราก็ชอบชอบพี่อินเลยพี่อินแบบตลกอะแล้วไม่เคยเห็นพี่อินในลุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เออน่ารักแล้วยิ่งทำให้หนังดูมีสีสันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรักของสองคนมันก็เหมือนกับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ว่าความรู้สึกที่ยังมีให้กันมันสื่อถึงกันอยู่ตลอดเวลาก็อันเนี้ยก็เป็นทำทำให้พอรู้สึกว่าเออว่ะอันเนี้ยค่ะ คือความรักที่แท้จริงอืมชอบนะ เพราะว่าจากจากที่นั่งดูในโรงนี่คือทุกคนแบบว่าโอ้โหคือฮากันแบบแต่ละช็อตที่แบบว่าต่อปากต่อคำกันอะไรอย่างเงี้ยจะมีคำเด็ด ๆ ที่ออกมาแต่จากแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเป็นอะไรที่เหมือนเป็นแบบสนุกอ่ะจริง ๆ แล้วความรักมันก็ไม่ได้มีแบ่งอะไรมากมายอยู่แล้วค่ะรักก็คือรักฝากฝากหนังเรื่อง Yes or No ภาคสองแล้วกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็มันมีแง่คิดมุมคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็ความสนุกสนานเยอะแยะเลยค่ะ